อันนี้ปลาส้มทอดนะคะ แล้วก็มีเนื้อทอด ซุปหางวัวค่ะ อันนี้ โอ้โหทำไมกินเยอะจัง ผัดกะหล่ำ ผัดกะหล่ำปลี ใส่แคบหมูที่เราทำเองค่ะ อันนี้คือขาดไม่ได้ของเขา และขาดไม่ได้คือคนนี้ค่ะ คุณคะคุณคะเอ้ย ตายอ่ะกินกินกินให้กินเลยอืมก็รู้ว่ามันร้อนก็ยัง เออ ชอบเล่นกับไฟนะคุณเนี่ย เล่นมากี่คนแล้วล่ะ เล่นกับไฟเนี่ย เล่นมากี่คนแล้วคะคุณคะหืมเมียน้อยมีจะคน ผู้ใดร้อนแรงที่สุด
มึงเนี่ย
เฮ้ยดีใจจังเลย บ่บ่ดีก็บ่ไปนำแล้วมื้ออื่นน่ะ
อืม